สวัสดีครับ ชมบรรยากาศครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ 3 2 1ครับ ครับผมโอ้ กันนะครับ นี่ ครับผมนะครับ ยิ้ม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 เอากดไลค์กดไลค์โอ้โห นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับ โอ้สวัสดีครับเชิญครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจุดลงทะเบียน นี่เลยสวัสดีครับพี่เจ๋อครับ <laughs> จุดลงทะเบียนครับ อันนี้มีแต่คนสวยๆเลยนะครับ
โอเคเอาไปถ่ายรูปไปย่ายเสร็จแล้วยังตรงนี้ไปถ่าย
นี่พี่แมว
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ่ายรูป ตรงนี้ก่อนนะ
ครับ 19ต่อไปครับ คุณชันชัย กองแก้วครับช่างไม้3โรงเรียนบ้านหนองเหล็กครับ
ค่ะและเช่นเดียวกันด้านบนนะคะเนื่อง
ตอนนี้นะครับกำลัง ติด
ดูดีมากเลย
ดูดีมากเลย
ป้ายใหม่ครับเป็นงานมุทิตาจิต
อย่างนี้นะครับจะเป็นพิธีกรคู่กับคนสวยอะไรก็ต้องดูดีไว้ก่อนครับ ด้วยวันนี้ สุดยอด
งานใบสีครับ
ค่ะ
ใบสีสู่ขวัญ
พ่อพราหมณ์นะคะของ เราในวันนี้ก็คือท่านเทพ ท่านได้กรุณามาเป็นพ่อพราหมณ์ในวันนี้ให้กับพวกเรานั่นเองนะคะ
โอเค ใส่ลง
ค่ะอีกสักครู่หนึ่งนางรำสวยๆก็จะเคลื่อนเข้าสู่ห้องประชุมพิธีกรชายของเรานะคะ
เดี๋ยวลงอีก
บริเวณ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ
ท่านนางรำหกท่าน
ในการติดป้ายนะครับมุทิตาจิต
ของเรา
สโมกมาแล้วนะครับสโมกมาแล้วโอ้โหทดสอบ
คงไม่ต้องซ้อมนะครับ
เลยนะคะ
ฟังเสียงหัวรอหิ้วอย่างเดียวครับ
และเราก็จะม้วนเข้ามาด้านใน
โอเคได้อยู่แล้ว
ครับ
แขน
โอ้โหดูครับแสงสีสูงมีควันขึ้นแล้วครับจะมีควันสีอีก
นิรันตังสิทธิพุทธังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสลาปสิทธิภวันตุเม อิติสุขโตรังพุทโธนโมพุทธายะปทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหัง ปัญจมาเลสิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสนติธรรมจักกังปวัตยิเอเตนะสัจจวัตเตนะโหตุเมชยมังคลังสาธุสาธุพุทธังสิทธิอุตกัง น้ำออกบ่อเย็นตีออกจากปากราชสีโตพันแผ่วออกจากปากสัตว์หรือจะให้หัวถูกก็เข้ามาตรงนี้ก็ได้โอเคครับ
ผู้เกษียณมี ฝ่ายมงคลที่จะผูกแขนนะครับก็คงจะเรียนเชิญท่านผู้บริหาร หรือตัวแทนจากแต่ละโรงเรียนนะครับช่วยผูกให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ พอดีสถานที่ป้ายมงคลนะครับประจำนะครับโดยท่านประธานที่มาฝากสำหรับวันนี้เพราะฉะนั้นในนามของสำนักศึกษาที่เป็นตัวสองก็ขอบคุณนะครับรวมผูกแขนให้สำหรับผู้เกษียณ นะครับผู้เกษียณไปเรื่อยๆหรือท่านใด
นะคะก็ได้ขอเรียนเชิญการค่ะ ค่ะบรรยากาศในช่วง
ไม่ตกบรรยากาศพอดี
นะคะ บรรยากาศพอดีมากนะคะ
ครับ ด้านนอกก็ไม่ร้อนนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศยิ่งนะครับ
แล้วก็เลขผู้เกษียณ
จบของพิธีพราหมณ์
ค่ะ
พิธีผูกแขนเสร็จก็จะ
ผู้เกษียณอายุราชการที่นั่งอยู่บริเวณด้านในอาจจะคับแคบนิดนึงท่านสามารถเปลี่ยน อิริยาบถนะคะวงตรงความยินดีกับท่านค่ะ
เข้าได้ครับรีบเข้านะครับ
จะได้เข้าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เกษียณอายุราชการนะคะที่เป็นพระเอกเป็นนางเอกในวันนี้ทั้งสวยและก็หล่อ นะคะทุกท่านที่ ค่ะ
เป็นบรรยากาศที่สุดยอดถ่ายทอดสดด้วยนะครับทีมงานของ SSQ SS K
หลังจากนะคะบรรยากาศในช่วงเวลาการผูกแขนในตอนนี้
ถ่ายทอดสด
ค่ะ
ของ SS นั่นคือบรรยากาศของ งานมุทิตาจิตนะครับประจำปีงบประมาณ2568
ช่วงนี้บรรยากาศ
ประสงค์นักกันตศิลาท่านอยู่นะครับ
ค่ะและก็ คุณครูนะคะที่มาร่วม
หลังจากพิธีผูกแขนเสร็จก็จะเป็น การรำของนางรำนะครับทั้งหกท่าน
โต๊ะกลางของท่านประธานในพิธีท่านรองประธานตลอดจนท่านผู้มีเกียรติ
ครับ ครับ ครับ
ท่านประสิทธิ์คะ
อีกสักครู่จะขออนุญาตท่านผู้
เลยนะคะ ค่ะ
ปรบมือสำหรับนางรำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันครับ
สวยงามนะคะ สมการรอคอยนะคะ
ครับ สุดยอด
เป็นการรำ
สอง
หวานๆสวยๆหนึ่งวัน
แก้มวันนิ่ง